สวัสดีครับ วันนี้ก็ มากิน เย็นตาโฟ ให้แม่ทำเย็นตาโฟให้กิน
มันแรงจะซื้อๆไม่ค่าของไปด้วยมีแต่คนอยากได้
อืม อืม อร่อยนะเก่งว่า อีกเมนูที่ แต่ก่อนกินสุกี้เดี๋ยวนี้กินแต่เย็นตาโฟ โอ้ย
อันนี้ทำงานอยู่น้ำกันอยู่ในอำเภอกับน้ำกันกับเพิ่นบอกค่ะ
เย็นตาโฟเส้นใหญ่นะครับ มาครับเย็นตาโฟ แต่ก่อนกินแต่สุกี้เดี๋ยวนี้กินแต่เย็นตาโฟนะครับ อืม อืมอร่อย
จะมาว่า
เอาอีหลีบ่ได้ตัว เขา
เก่งปัจจุบันอีหยังเก่งอีหยังเกาะ
อืม เก่งกินก็อร่อยแต่เก่งแหละมาตี
บ่อร่อยแต่เก่งแล้วก็ไม่ปลื้มไม่บันเทิงเลยอีกละปัจจุบันนางเฝ้าก็ต้องว่าอร่อยถ้าบ่นางเฝ้าว่าบ่อร่อยบ่ได้จังซั่นจังซี่
เออ อุ้ยก็มันอร่อยอีหลีเนาะ
มันยากเก่งเนาะ
อะไรนะ
มันยากเนาะ
มันไม่ยากหรอก
ยากพูด
ใครจะมากินก็มาใครว่าเอ้าก็แล้วแต่เขาตัว
คนน่ะล่ะมันยาก
แม่เลยไปแคร์คำคนทำไมล่ะ
แค่พูด
ก็เก่งว่าอร่อยคนกินอยู่นี่ไง คนไม่กินก็ปล่อยคอมเมนต์ไปสิ
อีหยังเกาะ เวลากินข้าวผัดก็ต้อง
เออ
ให้เก่งว่าอร่อยกลมกล่อมถ้าไม่ว่า
อืม
ก็ไม่ได้
ไม่อันนี้อร่อยจริง
ไม่บันเทิงอย่างอีกล่ะ
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ยออ่ะ เก่งก็กินทุกอย่างได้เหรอ อืม
เสียงอะไรวุฒเธอไป สตาร์ทรถที่หยัง เสียงเธอสตาร์ทรถเหรอ
เสียงรถใคร
วันเสียงรถวุฒน่ะ
เต้
โอ้คนจะยืนอยู่นี่เจอ
เอาติ เอาว่ามันเสียงรถเธอแหม
จากรถผู้ใดดอก
ก็พอดีครับไปเนาะ
มันออกเปรี้ยวๆอยู่ในของมันเองนี่เก่งมัน
อืม
อร่อย
อร่อยแล้วปรุงนิดหน่อยก็เป๊ะ
อืม
อะไรนะ
เอาเข่า
กะเพรารวมพิเศษไข่ดาว อืม
มันแซ่บกินแต่เพราะว่าไม่กินแล้วมันแซ่บแต่ว่ามันขาดลูกชิ้นปลา
ครับ
มันก็ไม่ใส่มันก็เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราใส่ของหมูเยอะแยะอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ผู้บริหารร่วมนั่งกินเนี่ย
ขาดลูกชิ้นปลา มันก็บ่เป็นอย่างนั้นมันอยู่กับเราไง
ใช่
มันอยู่กับเราที่จะทำที่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นี่ มันแซ่บเด้อ
แต่อร่อยอ่ะ
มันออกเปรี้ยวๆจี๊ด
อ๋อ
มันจะหวานในตัว
มันเป๊ะใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะ ต้องลองมากินแค่นั้น บอกไม่ได้ ไม่ลองไม่รู้นะแม่เนาะ มีอะไรต้องกินได้กินวันนี้จะได้กินผัดเปรี้ยวหวานอีก
มันกะ ไม่ลองไม่รู้คำว่าไม่ลองไม่รู้น่ะ
อืม
มันก็คนละใจละเก่ง
เออ
มันคนละจิตใจเนาะ
แล้วแต่เขา
บางคน ไม่ชอบเราก็ไป
อืม
ไปด้านข้างเราอย่างเงี้ย
ไปด้านข้างเออ
เขาสิแสลออกนอกเขาว่าเขานอกสังเวียนน่ะ
เออเออ
มันจะแสลออกเลยถ้าสมมติว่ารถไฟวิ่งไปเนี่ยมันจะแฉลบออกทางรถไฟเลยนะกิ่ง
<laughs> เสร็จแล้ว อ่ะมันก็ตกรางสิทั้งนั้นน่ะ
ก็ให้มันตกเขาก็ต้องการตกไงเขาต้องแฉลบออกอ่ะ
อ๋อไปขึ้นคันอื่นเงี้ยเหรอ
ไปขึ้นขั้นอื่นหรือว่าแฉลบออกไปถ้า เขาบอกกันไปดีๆจ้ะก็เหมือนรถไฟวิ่งไปดีๆอย่างเงี้ยมันจะแฉลบแป๊บออกเลยจังสินะ
เออ อืม อืม
ก็เหมือนเราคุยกันไปดีๆก็มีคน
อืมอืม อืม
มีความคิดเห็นแตกต่างจังสิแหม
เออ
เอาเก่งว่าอร่อยมันก็มีความคิดว่าไม่อร่อยอย่างนี้แหม
แตกต่างแต่ไม่แตกแยก อืม อร่อย
ถ้าคนแตกต่างก็คือคนพร้อมที่จะแตกแยกนะเก่ง แม่บ่ให้เร็วหรือ ถ้าคนคิดต่างก็คือคนพร้อมที่จะแตกแยกนะ
เออเออ
ถ้าคนคิดต่างน่ะถ้าคนไม่คิดต่างคือเราไปกันได้ไงถ้าคนคิดต่างมันไปกันไม่ได้หรอก
อืม
ไปทำข้าวให้หลานก่อน
ฮะ
ก็สร้างเข่า
อร่อยไม่อร่อยก็กินไม่หมดหรอกจริงๆแซ่บหลาย
ไปทำข้าวก่อนกะเพรารวม
หนาให้เช้าแต่เนี่ย ลูกค้าช่วงไว้ก่อน อันนี้ไม่
มันก็ขาววิตนานี่แหละ
เอาเขาวางใส่ที่ถือเราเขา
อะไรนะ
ลูกค้าว่าหน้าขาว
หน้าขาวเตอ
แล้วขาวแล้วคุณดีขึ้นบาย
ก็อบแป้งเนาะ
เรา ถามมาลูกค้าส่งอะไรนั่นก่อน ซี่ส่งที่ไม่ใส่
อืม อร่อย เย็นตาโฟ ใส่ลูกชิ้น ถ้าใส่ลูกชิ้นปลาใส่หมึกกรอบใส่อะไรถ้าเป็นแบบเครื่องครบนะ อันไหนอร่อยก็ว่าอร่อยครับอันไหนไม่อร่อยก็ว่าไม่อร่อย เก่งกินหมด ด้วย อืม
ส่วนนั้นสบายดีส่วน
มาพัดลมจ้ะ
อืม
วุฒิกินเย็นตาโฟไหม
หมดแล้ว
เออยายสิไม่ต้องอยาก สิบ่ได้เดสบลูก
มาชิมนะทุกคน